สวัสดีค่ะ วันนี้มารับจ้างฟันมันกับหมู่เพื่อนเด้อค่ะ อยู่หนองอูค่ะ คนของหนองอูค่ะอยู่ ติดป่าเฮ็ดเด้อค่ะค่ะ สาวอยู่สีผ้าเบิงหัวมันเนาะค่ะ หัวดีดีค่ะ หัว ดกเด้อค่ะไป ไปดูกับสาวอยู่จ้าวันนี้ มัน สับปะหลังเด้อค่ะนี่ค่ะ ปลานี่บ่เน่าเลยเด้อค่ะ คงจะได้แป้งดีค่ะนี่ มันสับปะหลังเด้อค่ะนี่ค่ะ เบิ่งค่ะหัว เงา ค่ะเบิ่ง หัวเป็นเงาเตะกันดีเด้อค่ะ พายางเบิ่งหัวมันจักหน่อยเนาะค่ะ ดินแข็งแข็งจ้ะ มันของ เพิ่น หัวดกอยู่เด้อค่ะนี่ แขกดำค่ะ ตอนนี้มันมีราคาเด้อค่ะ วันนี้ขึ้นสี่บาทยี่สิบห้าเด้อค่ะ ใครมีมันกูวันนี้กะพรุ่งนี้ ได้เงินหลายบาทเด้อค่ะ ถ้ามีแป้งตอนนี้สี่บาทยี่สิบห้าแล้วเด้อค่ะ วันนี้ มันขึ้นเด้อค่ะวันนี้ ค่ะ มาฟันมันกับเพื่อนเด้อค่ะวันละสามร้อยวันนี้ ของคนหนองอูค่ะติดป่าเฮ็ดเด้อค่ะ ค่ะ ถ้ามีแป้งก็จะได้เงินหลายเด้อค่ะ ตอนนี้ มันราคาขึ้นสี่บาทยี่สิบห้าแล้วเด้อค่ะ วันนี้ มันขึ้นแล้วค่ะ ใครมีมันรีบกู้เด้อค่ะ หัวดกอีหลี เจ้านี่หาไร่เด้อค่ะ อย่างดกเลยมึง มันขึ้นสี่บาทยี่สิบห้าละค่ะใครมีมันรีบกูเด้อค่ะมันขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ มันจับปะหลัง เป็นแถวเลยค่ะกองมันค่ะ หัวดกเยอะเด้อค่ะ ดูหัวมัน ก็ได้เต็มผายเด้อค่ะ ทางโคราชเพิ่นนิยมปลูกมันเด้อค่ะสับปะหลังนี่ มันขึ้นเฝ้ากูเลยค่ะ ใครมีมันเหนียวต้นนี้ ได้เงินเลยค่ะ สี่บาท ยี่สิบห้าแล้วจ้ะวันนี้ เบิ่งกองมันเด้อค่ะหลายหลายเป็นแถวเลยค่ะหัวมันค่ะ เอา วันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะมาฟันมันกับมุมเพิ่นเด้อค่ะไทยหัวมันแจกพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ หัวมันเป็นแถวค่ะ